ดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็พากันมาชม เดินพาเที่ยวนอกบ้านจ้า โน่นโน่นน้องปังปังนะจ๊ะคุณแม่จะพามาดูจ้ะคุณแม่เทปูนเสร็จแล้วนะคะ วันนี้คุณแม่ไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูจ้ะมาถ่ายทำตอนที่เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่คุณแม่ก็ทำได้เท่านี้นะคะ นี่เลยค่ะ อันโน้นเหลือนะจ๊ะแต่ก็ทำเทให้เต็มให้เต็มจ้ะเพื่อนๆฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะอันนี้ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่เดี๋ยวไปเอาที่ปาดมาปาดใหม่จ้ะ รู้สึกว่าเป็นรูๆนะเนี่ย ลมมันออกไม่สวยเดี๋ยวไปเอาที่ปาดมาปาดค่ะ คุณแม่ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะจ๊ะก็เลยมาถ่ายตอนนี้ค่ะ อันนี้ที่คุณแม่ทำไว้แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆได้เยอะเลยนะคะเนี่ยที่คุณแม่แคะออกแคะออกมานะจ๊ะ ก็ได้เยอะอยู่ มันก็พอวางได้ค่ะ ตรงนี้อีกนะคะเพื่อนๆเป็นดอกดอก ดอกแบบนี้นะคะไปน้องปังปังไป วันนี้คุณแม่ก็มาถ่ายบริเวณบ้านให้ดูจ้าคุณแม่ก็ ถอนหญ้านะคะว่าจะหา เม็ดพวกคะน้ามาปลูกค่ะเพื่อนๆถอนหญ้าออกมากองไว้แล้วเนี่ย เก็บต้นหญ้าตัดต้นหญ้าแล้วนั่นก็ ต้นฟักแฟงของคุณแม่ค่ะยอดหักไปแล้วแต่ก็กำลังออกดอกนะคะ เดี๋ยวเขาอาจจะมีลูกให้เรา อันนี้คุณแม่ถอนหญ้าออกค่ะคุณแม่จะเอาผักมาโปรยนะคะเพื่อนๆโควิดเราจะได้มีผักกินค่ะตัดยอดใบตะไคร้ทิ้งเดี๋ยวจะปลูกตะไคร้ใหม่ค่ะเพื่อนๆ ฝั่งนี้คุณแม่ก็จะปลูกคะน้าใหม่นะคะ เดี๋ยวปุยดินแล้วก็เอาคะน้ามาหยอดใหม่คะน้าแก่หมดแล้วค่ะเพื่อนๆฝั่งนี้คุณแม่ก็จะปลูกค่ะเดี๋ยวต้องไปหาเม็ดมาก่อนจ้า ไปปังเดิน ไปเร็ว นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกมะแว้งนะคะเพื่อนๆมะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงของคุณแม่เยอะค่ะ นี่เลยนะคะเยอะแยะ เดี๋ยวพาไปชมหอยค่ะ พาไปชมหอย นี่เลยหอยโข่งคุณแม่ค่ะ เอาใบตองให้เขากินแบบนี้นะคะ ขึ้นมากินกันเลย นี่แล้วก็ไข่ไว้ข้างๆเลยนะคะเพื่อนๆฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ค่ะ กินกันใหญ่เลยจ้ะเพื่อนๆ กินผักบุ้งด้วยแล้วก็กินใบตองค่ะ โน่นเลยตัวใหญ่มากๆกอดกันนะคะเพื่อนๆ ตัวกำลังต้มเลยค่ะ อุ้ยลูกออกแล้วนั่นน่ะ ต้องเอาไปใส่รองแล้ว ลูกเขาแก่แล้วนะ คุณแม่ต้องมาแคะไปแล้วเนี่ย เนี่ยจะแตกเป็นตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ต้องมาแคะเอาไปใส่ตะกร้าค่ะ ลืมค่ะ อืม นี่ก็จะกลายเป็นตัวแล้วค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ฝนก็ตกค่ะเพื่อนๆ เพิ่งจะหยุดตกนะคะ ดินฉ่ำไปหมดเลยละค่ะ ชุ่มฉ่ำไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ต้นไม้ของคุณแม่ นี่ต้นขมิ้นของคุณแม่ ขมิ้นเนี่ยเอาใบไปห่อทำเป็นหมกปลาได้นะคะ เอาใบไปหมกปลาซิวอะไรอย่างเงี้ย แล้วกลิ่นจะหอมค่ะเพื่อนๆ เราจะใบเขาจะหอมเอาไปทำเป็นพวกหมกหน่อไม้อะไรอย่างเงี้ย เอาไปห่อค่ะหอม ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ บริเวณบ้านคุณแม่นะคะ มีแต่ต้นไม้นะคะ ครึ้มไปหมดเลยค่ะ ยันประตูบ้านเลยค่ะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ ดงมะนาวนะคะ ฝั่งนี้ดงมะนาวดกมากๆค่ะ โน่นทางออกของเรานะจ๊ะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะเพื่อนๆ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อนๆ คุณแม่ก็พาชม คุณแม่ก็จะทำต้นไม้ใหม่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ บ๊ายบาย